นี้คนดู2,400หนูต้องทำตัวแบบไหนคะ
โอ๊ย
ทุกคนชมพูเขาไปแต่งหน้าหนูงงมากเลยอะฟิลเตอร์ มันก็มี
No no ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้แต่งหน้านะ กันนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน เนี่ยฝากติดตามคนที่ชื่อแพรพลอย
ตกกระจุยเลย
ไปไหนมาทำไมดึกแล้วยังหน้าเต็มอยู่
เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟ เมื่อกี้อ่ะเอาแปรงไปล้างเฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะฟิลเตอร์แป๊บ เวลาใส่ชุดนอนแต่ว่าใส่สร้อย <laughs> แป๊บหนึ่งนะ
ไม่เพื่ออะไร
อยากหน้าสดมากเลยอ่ะ
นี่คิ้วเธอเขียนหรือว่าคิ้วจริง
โอเค
คิ้วเขียนหรือคิ้วจริง
ยูเขียนยังไม่ได้ล้างหน้า
เอาแล้วทำไมใส่ชุดนอนแล้วอ่ะ
มันอึดอัดอะใส่ชุดออกไปข้างนอกใช่ป่ะวันนี้มีประชุมก็เลยเข้าไป ออฟฟิศมา แล้วพอกลับจากออฟฟิศก็เนี่ยมาจัดของมาเก็บกระเป๋าเพราะว่าพรุ่งนี้เดินทางไปสุรินทร์ไง แล้วก็นี่ล้างแปรงเพิ่งล้างแปรงเสร็จ
งานแถลงข่าวใช่ไหม งานแถลงข่าวใช่ไหมสุรินทร์อะ
ใช่ เดี๋ยวเอาชุดออกก่อนเพื่อความเรียบร้อยโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ แป๊บนึงนะ เอาออกก่อน
ชมพูซักผ้าดึกมากเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เราคือมาแบบไม่ทันตั้งตัวก็คือเราก็รับแบบไม่ทันตั้งตัว
ไม่แกฉันต้องพูดคำนั้นว่าแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วเมื่อกี้คือแบบรีวิว cleansing อะคิดดูดิแล้วฉันลบหน้าไปหมดแล้วอะ
อ่า คลีนหมดเลยเหรอ คลีนหน้าหมดเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าใส่ ใช่แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์
โอ้ยสวัสดีผู้ท่านผู้ชม 2,500 กว่าคนนะคะ ว่าจะแอบแอบซะหน่อยเปิดมือลั่นไงเปิดเข้ามาดูในไลฟ์ใช่ปะก็เห็นว่าอ่ะแพรพลอยไลฟ์เดี๋ยวมาดูเพื่อนสาวหน่อย
ประวัติศาสตร์ชาติ
พอเข้ามาดูเพื่อนสาวก็12คนดูแล้วก็กะว่าเออโอเคไม่กระตกกระตากแอบดูสักพักชมพูมาเหรอ เฮ้ย
เธอเขาก็เห็นกันทางไลฟ์
หลบไม่ทันเลยด้อมดอกบัวเนี่ยเตาไว คณะบอกว่าอยากทะลุหน้าจอไป
มิติใหม่นะยังไม่อาบน้ำแต่เธอพี่บูบอกว่ามิติใหม่เธอไม่อาบน้ำแต่ใส่ชุดนอนอ่ะ
นี่ไงยังไม่ทันได้ถอดสร้อยเลยต่างหูยังไม่ได้ถอดเลย
อ่ะแล้วถามหน่อยถ้าสมมติอาบน้ำถ้าสมมติอาบน้ำแล้วใส่ชุดนอนเดิมหรือชุดนอนใหม่
เปลี่ยนใส่ชุดนอน ใส่ชุดเตรียมออกไปแต่งหน้าเลยเพราะว่า นัดช่างไว้ตี 3จริงๆควรนอนแล้วแต่ว่ายังจัดของไม่เสร็จไงยังจัดกระเป๋าไม่เสร็จไง
อ๋อแล้วทำไมต้องตี 3วะคือแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไปขึ้นเครื่องแล้วก็ไปงานว่างั้น
ใช่ เพราะว่าเขามีโจทย์มาว่าแบบหน้าผมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะ ชีวิตต้องสู้อีกแล้ววันพรุ่งนี้
พลอยชม
อีก
เธอวันนั้นที่ไปอ่ะฉันเป็นไงบ้างอ่ะวันที่เราไปเจอกันอ่ะฉันดูเปลี่ยนไปป่ะเธอจำได้อยู่แล้ว
สวย อะไรนะ
เธอจำฉันได้อยู่แล้วใช่ป่ะหมายถึงว่าวันที่เปิดตัวที่เอ็มควอเทีย
มันมีเหตุผลอะไรจะจำไม่ได้เธอเปลี่ยนหัวมาเหรอ ว่าทำไมจะจำไม่ได้ ก็พลอยพลอยอุตะอุตะ
แกก็ฉันก็ไป ฉันฉีดหน้ามาไง
อะไรนะ
ฉันก็ไปฉีดหน้ามาไงให้มันสวยขึ้นอ่ะเธอไม่ชมเพื่อนเลย
ใช่สวยขึ้นสวยขึ้น เพื่อนสวยขึ้น
แกแล้วมีคนถามมีคนอ่ะไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันน่ะรู้จักกับเธอเพราะว่าเราเคยประกวดปีเดียวกันคนแบบจำฉันไม่ได้อะไรเงี้ย
สวยขึ้น รู้จักสิคะทุกคนค่ะนี่แพรพลอยตอนนั้นเรารู้จักในชื่อของพลอย
ใช่
พลอยมิสแกรนอุตะอุตะ อุตราดิ เออเออนั่นแหละ
อยากจะเล่า
อันนั้น
first แรกที่แบบที่รู้จักชมพูให้ทุกคนฟังอ่ะค
ยังอ่ะ
ือตอนแรกอ่ะไม่รู้นะว่าชมพูจำได้หรือเปล่าแต่ตอนแรกเราเคยไปเจอกันที่ร้านชุดที่ GL ครั้งหนึ่ง ใช่ไหมจำได้ปะ
ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งตอนนั้นแบบเราทั้งคู่โนเนมมากแบบว่า
ใช่
ยังไม่เข้าประกวดเนาะ
ใช่เด็กกระป๊อกกระแป๊กเนาะอ่า
เออแบบกะโหลกมากแล้วพอครั้งที่สอง
อะไร
คือวันที่จำได้ว่าเธอให้ฉันน่ะถ่ายรูปให้คือฉันน่ะลงมาจากห้องพัก
ใช่ แล้วเราก็วิ่งวิ่งไปเข้าห้องเกือบไม่ทันตอนนั้นคือเก็บตัวแล้ว
เออแล้วคือ เออใช่แล้วมันมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะยืนอยู่แบบกลางโรงแรมอ่ะแล้วก็ยืนถือกล้องแบบเนี้ย
ใช่ไหม
แบบหามุมไม่เสร็จสักทีอ่ะ
แล้วเราก็หันไปเจอเพื่อนเดินมา เราไปหันไปเจอเพื่อนเดินมาเราก็คิดในใจเราว่า
เออ
เยคนนี้แหละที่จะต้องมาเป็นตากล้องให้ฉัน
ต้องเป็นเหยื่อ
เธอ ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
แล้วรู้ไหม แล้วรูปที่ฉันเราทุกคนทำไมไหมพลอยก็เออเฮ้ยกล้องสวยจังเลยเพราะเราเป็นคนถ่ายให้ชมพูใช่ปะเราบอกเฮ้ยทำไมมันสวยจังวะถ่ายในกล้องอ่ะกล้องแบบเป็นเครื่องกล้องอ่ะเออก็บอกเออชมพูถ่ายรูปให้พอๆว่าให้พลอยบ้างสิแล้วส่งให้ด้วยนะ
เออ
ตั้งแต่ปี 2020 อ่ะ จนปีเนี้ย 2023 อ่ะพอยังไม่ได้รูปในเครื่องเลย
ไม่ได้แกล้งนะสาบานได้แต่วันนั้นเป็นวันแรกที่หัดใช้กล้อง ก็คือโดนพี่เลี้ยงด่าเลยว่าทำไมยังไม่ลงรูปอีก
อ๋อเหรอ เออใช่ใช่
ลงยังไงวะ ฉันจะทำยังไงฉันจะลงยังไงต้องเรียนรู้กับกล้องไงตอนนั้นอะ
ใช่ เพราะว่า พอทุกคนอ่ะแข่งกันแบบว่าต้องลงรูปให้เร็วที่สุดอะเนาะในปีนั้นอะคือแบบข้าวปลาไม่ต้องกินอะไปถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยมากินข้าว
เออ ใช่ใช่นี่อาศัยวิธีหลอยทุกคนรู้จักหลอยไหมคะ
เออ
you know หลอย
อะไรวะอร่อย
หลอยก็คือการที่แบบว่าแอบเอาถุงเล็กๆไปใส่ขนมปังหยิบนู่นหยิบนี่ใส่แล้วก็แอบไปตอนที่แบบไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีเวลากิน
อ๋อ ใช่อ๋อโอเคหลอยเธอเรียกว่าหลอยเหรอหลอย
อืม
หลอยหลอยขนมไป
หลอย เออ
เออ
หลอย
ก็เลิศนะ
เออนั่นแหละก็คือเป็นการที่
คุ้ม
ใช้ชีวิตแบบว่าชุลมุนวุ่นรักสุดๆนะคะ
เธอแล้วถามจริงรูปมันยังอยู่ไหมในกล้องอะเมมนั้นอะยังอยู่ไหม
เพราะว่า ต้องไปเปิดดูอะตอนนี้คือกล้องร้างเวอร์เพราะว่า ไม่ได้ใช้กล้องอันนี้เลยอะ
ก็ famous แล้วไงเธอ famous แล้วก็มีกล้องสื่อกล้องคนอื่นเต็มไปหมดไม่ต้องใช้กล้องตัวเอง
อืมหลอยหลอยใช้กล้องคนอื่น
ทุกคนแบบ ทุกคนแบบจริงๆนะแบบภาพมันติดตามมากคือวันที่เรารู้จักกันแล้ววันนั้นอะ แบบชมพูยังเป็นแบบ ยังธรรมดาแบบว่า ยังไม่แบบ
อุ้ยปีนั้นชมพูแบบกอกแก๊กอยู่เลยเนาะยังเป็นแบบว่านางงามที่
famous
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะเรียกว่ามือใหม่ก็ไม่มือใหม่หรอกนี่ประกวดมาหลายปีมากละแต่ เขาเรียกว่า อ่ะยังไม่เฟมัสละถูกละใช้คำนี้ดีกว่าเพราะไม่รู้จะใช้คำไหน
ไม่หรอกคือปีนั้นมันอาจจะแบบคนตามนางงามมันอาจจะยังไม่ได้เยอะเนาะเท่าปีนี้เนาะที่เธอมงอะ
มันยังไม่ใช่มิติใหม่ปีนี้มันคือมิติใหม่ที่แบบว่ามีแฟนคลับมี
ที่เธอแบบว่าได้ตำแหน่ง
FC ที่มันเยอะมันล้นหลามถ้าเป็นปีเราอ่ะปี2020อ่ะปีเราปีที่น้ำได้เนาะปีนั้นน่ะมันจะเป็นปีที่
อืม
แฟนคลับจะมีแต่บรรดาแม่ๆกระเทย
ใช่ที่เป็นแบบดูนางงามอย่างเดียวไม่มีแบบจากสายอื่น
อะไร feel นั้น ใช่มันยังไม่ได้มีแบบว่า เอออันนี้มันเหมือนเป็นแบบเป็นเหมือนแฟนคลับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอาจริงๆ
เออเออช่างมันเถอะคิดทั้งคืนก็นึก
มาจากอิงฟ้าด้วยนะเอาจริงๆเธอว่าเกี่ยวไหม
มันคือการเปิดมิติใหม่ มันคือมิติใหม่ของวงการนางงามเลยปีเนี้ย
ขอบคุณ
สุดๆนี่ตื่นเต้น
ขอบคุณขอบคุณอิงฟ้าผ่านชมพูไปด้วยนะคะ ที่แบบว่าทำให้แบ
อ่า สาธุ ไหว้พระไหว้เจ้า
บมีแฟนคลับเข้ามาดู
แล้วเธอจะยกมือไหว้ทำไมฉันก็ยกไปด้วย อุ้ยแต่จำได้ไงอ่ะจำได้ไงว่าเออเราเจอกันครั้งแรกที่ GL
จำได้
นี่เกือบลืมแล้วนี่เกือบจะพูดว่าอ๋อเรารู้จักกันที่กองแต่พอพลอยพูดขึ้นมานี่ก็แบบเออว่ะ เออว่ะแล้ววันนั้นคือพลอยก็แบบเข้าไปหน้าสดเนาะเราไปลองชุดไปอะไรนี่ก็แบบกำลัง วุ่นชุลมุนอยู่
ใช่แต่เธอนั่งอยู่กับทีมด้วยเนาะเธอนั่งอยู่กับทีมแบบ
เออเก่งจัง
นั่งหลายคนอ่ะเธออยู่ในร้านอ่ะ
ใช่ใช่นี่ยังว่าจะยกมือไหว้สวัสดีพลอยอยู่เลยมั้งวันนั้นอะเราไม่รู้ไงก็คือแบบใครเข้ามาก็ยกมือไหว้ไว้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบมารู้ทีหลังอ้ารุ่นเดียวกัน เพื่อนรักอะไรอย่างเงี้ยเออ
รุ่นเดียวกันอะไรเธอหมายถึงอายุเหรอหรืออะไรรุ่นเดียวกัน
ใช่ไหมรุ่นอ่ะ
ไม่ ฉัน20ต้นต้นเองนะ
สาบานปะล่ะ สาบานโกหกเป็นหมาเลยไหมเอาไหม
ทุกคนดูดิ
วางเงินก็ได้เอา
พอออกอย่าหน้าเด็กขนาดนี้
วางเงินก็ได้เอาคนละพันอ่ะ
เอาเธอเท่าไหร่เอาจริงๆถามกลางไลฟ์เลยได้ใช่ปะ
ไม่ได้
เธอเกิดสาม
ได้ก็นี่ก็38
เออ38เออรุ่นเดียวกันโอเค งอนแล้วเนี่ยเพื่อน
อืม
เธอแล้วเธอไม่ไปเก็บของต่อเหรอเธอฉันดีใจอ่ะฉันขอบคุณนะ
นี่ไงแวะมาเมามอยแวะมาคุยกัน
อ้าวสาบานกันแล้วคอมเมนต์บอกตอนเออแกตอนแรกฉันบอกว่าฉันอาจจะมาไลฟ์10 นาทีเพราะว่ากองนี้แกจะ
ไม่มีจริง
เอาเหรอ
ไม่มีจริงหรอกนี่พูดเลยในฐานะที่ไลฟ์มาหลายรอบแล้วบอกว่าทุกคนคะไลฟ์นี้มาจะมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวพวกก็ล่อไปชั่วโมงหนึ่ง2
เออเป็นปะ แบบเดียว
ชั่วโมง3 ชั่วโมงว่ากันไปนี่งงมากเลย เออ
แกนี่ฉันไลฟ์มาชั่วโมงครึ่งแล้วอ่ะ
เออ
10 นาที
10 นาทีไม่มีจริง
แล้วคือเตรียมนอนแล้วไงอันนี้คือแบบเตรียมนอนจริงๆเพราะพรุ่งนี้จะไปสระบุรี
นี่ก็เตรียมนอนแล้วไง แต่ว่าต้องอาบน้ำ
แก แล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือพีคที่เธออะสนิทกับมาดามมารีอะ คือแก
ใช่แล้วคือ
มันไปสนิทกันได้ยังไง
ยายมาดามก็ดัน
มันยังไง
ผีผลัก กับมาเรียผีผลัก
หรอ คือจริงๆไม่ได้อยากไปสนิทใช่ปะ
งงเหมือนกัน ใช่จริงๆคือเราสองคนน่ะมันอยู่คนละขั้วคือเราแบบว่าอยู่ในกองนี่แทบจะแบบไม่ค่อยได้คุยกันเลยด้วยซ้ำอยู่คนละแก๊งคนละกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็มีเจอกันบ้างปะปายแต่ว่า
คือผีมันผลัก เออ
เอ้าแล้วพอจังหวะที่แบบว่ามันติด top 10มาด้วยกันอ่ะ เราก็จะต้องบอกว่าเจอกันบ่อยขึ้นอะไรขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่า spark ละ
เออ
ในฐานะเพื่อนก็จับคู่กันเป็นอีบ้าอีเพิร์กไป อะไรแบบนั้น
ไม่คือมันเข้ากันมากคือเคมีเธอสองคนแบบ
อุ้ยจะกระจีจะกระเดี่ยม
มันใช่อ่ะ
สนใจเข้าแก๊งด้วยกันไหมคะ
เขาแก๊งอะไรอะมีชื่อแก๊งปะ
แก๊งผีบ้าผีปอบ
ผีบ้าผีบอ
อะไรนะ
มีชื่อแก๊งแล้วเหรอ
ไม่มีแต่รู้แค่ว่าเราเป็นเพื่อนซีผีผลักไง
อ๋อเพื่อนซีผีผลัก
มันเกิดจากการผีผลักกันเราไม่ได้ตั้งใจไงผีผลักมาก็แบบอ้าโอเคเออก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
แกแต่เธอเดินดีมากอ๋อแล้วก็เราเจอกันอีกรอบหนึ่งก็ตอนที่ไป ฉันน่ะไปหา
ไปโรงแรมแล้วที่พลอย
เพื่อน เออไปโรงแรม
เอาของมาให้ปะน้ำปะ
ใช่น้ำสำรองพอขายน้ำสำรองแล้วก็เอาไปให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือวันนั้นอ่ะเธอเครียดมาก
น่ารัก
วันนั้นเธอเครียดมากเธอจำได้ปะที่เดินมันเป็น prelim ปะวะใช่ปะ prelim ที่เธอเดินสะดุดผมอ่ะไอ้ก้อนผมอ่ะ
อ่า
ชุดสีชุดราตรีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
วัน prelim ใช่ไหม
ใช่วันพีริม
เออเธอแบบเครียดมากวันนั้นฉันจำได้เธอแบบว่า
ริมปะวะ
หึ
อืมพีริมแหละ
เออ ใช่น่าจะ prelim หรือว่าวันอะไรที่เธอแบบบอกว่าผมอ่ะมันเป็นก้อนผมอยู่ตรงกระโปรงอ่ะแล้วเธอสะดุดอ่ะ
อืม
เออแล้วเธอเครียดมากวันนั้นฉันก็บอกว่า
ใช่ โมโหมากนี่ทำดีมาทุกรอบคือในความรู้สึกเราหืมนี่ทำดีมาทุกรอบอะแล้วพอมาเลือกมาวันสำคัญวันที่เขาแบบจะแบบวันชี้เป็นชี้ตายอะ
อืมอืม
จะมาแบบตายเพราะอีผมก้อนเดียวเหรอแบบตอนนั้นคือแบบโมโหมากเข้าไปข้างหลังเวทีคือโมโหแล้วแบบน้ำตาคลออะ
ใช
มีเพื่อนอยู่หลั่งเวทีไม่กี่คนที่แบบว่าที่เห็นอาการตอนนั้นนะคือแบบคุมสติไม่ได้แบบกำมือแล้วแบบคือพยายามกัดฟันแล้วนะไม่ให้ร้องแต่คือน้ำตาไหลอะคือแบบ
อืม
มันจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วอ่ะแล้วแบบมาเหยียบผมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโมโหเจ็บใจตัวเองด้วยที่แบบทำไมถึงไม่รู้ตัวทำไมถึงแบบ เออ
ไม่แต่มันเป็นผมคนอื่นปะมันอยู่บนเวที
ใช่ผมใครก็ไม่รู้
เออมันเป็นคนคนอื่นอะแล้วเธอเดินมาแล้วมันก็แบบเกี่ยวกวาดแบบ
ผมใครก็ไม่รู้ คือวันนั้นนะทุกคนกลัวลื่นทุกคนกลัวลื่นเวทีมันลื่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการแบบ
เออ
save ตัวเองด้วยการอะเอาสเปรย์มาฉีดให้รองเท้ามันเหนียวบางคนก็แบบว่าเหยียบอะไรกาวๆหน่อยให้มันแบบเหนียวอ่ะ
เออเข้าใจ
แล้วก็เดินขึ้นเวทีส่วนตัวเราอ่ะไม่ได้มีปัญหาเราเหยียบก็จริงแต่ว่ารองเท้าเรามันไม่ได้พาผมไปสิ่งที่พาผมไปคือชายกระโปรงที่เพราะว่ามันเป็นชุดกระจกใช่ไหม
อืม
มันก็แบบอาจจะไปเกี่ยวหรือไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้เช็คณตอนที่กำลังจะเดินอะเพราะเรามั่นใจว่าเออโอเคทุกอย่างโอเคแล้วก่อนที่หลังจากแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จอะก็เช็คแล้วโอเคเรียบร้อยลองซ้อมเดินอะไรเรียบร้อยแต่คิดว่ามันน่าจะแบบมาเกี่ยวตอนก่อนที่จะขึ้นเวทีหรืออีตรงมืดๆหลังเวทีอะก่อนที่จะออกมาเดินอะไรเงี้ย
เออ เก็ต
ก็คือแบบ
แต่เธอก็ตื่นเต้นน้อยลงเลยว่าพอปีเนี้ยเพราะว่าเธอมีประสบการณ์มาจากปี2020แล้วอะ
มันปีนี้มันขึ้นเยอะรู้สึกแบบ อี2020อะอยู่ด้วยความกังวลใจตลอดเวลารู้สึกว่าโหคู่แข่งเยอะจังฉันต้องแข่งกับคนนั้นต้องแข่งกับคนนี้พอมาอันเนี้ยเปลี่ยน mindset แข่งกับตัวเองจ้าแค่แบบเราพร้อมทุกอย่างมันก็น่าจะแบบ
เออ
flow แล้วแหละ
ใช่แบบเดินปังมากไปเรียนกับครูเคียงใช่ไหม นี่ว่าจะไป่นี่ว่าจะไปลงกับครูเคียงเหมือนกันแต่ครูแบบเหมือนคิวยังไม่ว่างตอนเนี้ย
ใช ไปเลย อ่าใช่ช่วงนี้ครูก็ค่อนข้างจะเฟมัสนะคะ
เพราะว่าครูเขาต้องจัด เฟมัสมากเดินทางบ่อยมาก
มันคือการประสบความสำเร็จได้ด้วยครูอ่ะคือแบบถ้าเป็นแบบในเรื่องของการเดินนะเมื่อก่อนนี้เดินขางอมากโดนดัดแบบน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วง คือครูสอนแบบเต็มที่จริงครูเคียงอ่ะ
ใช่ครูเคียงเก่งแต่เธอก็สวยอยู่แล้วตั้งแต่ปี2020แบบ คนพูดถึงร้อยเอ็ดเยอะมากร้อยเอ็ดฉันจำได้เลย
จริงๆนี่ก็รู้นะเพราะว่าแบบ เนาะก็ถ้าเรื่องความสวยเลยก็รู้ตัวอยู่บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าชมเลย
แต่ ไอเรื่องความสวยมีเหมือนกันทุกคนมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะมั่นใจแล้วก็แบบอีความมั่นใจของเรามันพุ่งออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
แต่จะบอกว่าเชียร์ตอนที่เธอเข้า top ไปอ่ะนี่เชียร์มากเลยนะฉันอยากให้พลอยเข้าฉันอยากเอ้ยตอนนั้นฉันอยากให้พลอยเข้าฉันอยากให้พลอยเข้ามีแอบกระซิบกันข้างหลังเวทีนี่จำได้แต่ว่าไม่พูดกันเนาะว่าเราคุยกันว่าอะไร
จริงเหรอ เอออุ้ยน่ารักขอบคุณนะ
ลุ้นสุดฤทธิ์ เนี่ยเราพอรู้ว่าแบบกลับมาก็ดีใจ
ไม่ คือตอนแรกอ่ะฉันอ่ะไม่กล้าทักเอาพูดตรงๆนะคืออย่างมารีอ่ะนี่ก็รู้จักใช่ปะแล้วก็เธออย่างเงี้ยฉันรู้จักแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพอเรากลับมาปีเนี้ยเราแบบไม่กล้าเข้าไปหาชมพูเยอะเพราะเรารู้สึกว่าชมพูดังแล้วแล้วก็กลัวคนจะคิดว่าเฮ้ย
เป็นอะไรก่อนนี่เป็นเหมือนเดิมเลยถ้าเป็นเพื่อนบ้าๆบอๆยังไงก็ยังเป็นเพื่อนบ้าๆบอๆคนเดิมเลยเหมือนเดิมจ้า
ไม่ ไม่กลัวคนแบบคิดว่าแบบเฮ้ยเราไปเกาะกระแสชมพูหรือเปล่าหรือแบบเฮ้ยเราชมพูมันจะโอเคหรือเปล่าเข้าใจ feel ไหมหมายถึงว่าคนเรามันก็คิดไปล่วงหน้าอะไรแบบเนี้ยเธอแบบคิดไปเองอ่ะ
พลอยถ้าสำหรับเขาอะพลอยไม่ต้องคิดอะไรเลยเว้ยพลอย เขาอะเข้าใจเขาเข้าใจทุกคนเลยเพราะตัวเขาเองอะเขาก็เคยอยู่กับพลอยเคยอยู่ในจุดที่แบบว่าฉันต้องประกวดอะไรเงี้ยทุกคนล้วนจะต้องทำการบ้านต้องหาต้องสร้าง story ต้องหาพื้นที่สื่อต้องชิงพื้นที่สื่อหรือว่า ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอะมันโดดเด่นขึ้นมาทุกคนทำแบบนั้นนี่เข้าใจตัวนี้นี่ก็เคยเป็นก็เลยมองว่าไม่เป็นไรนี่เข้าใจทุกคนใครที่แบบว่าอยากให้ช่วยอะไรอะบอกได้เลย
อืม อืม
ทุกคน
อืมเข้าใจแล้วเธอก็แบบว่าทำงานหนักมากหมายถึงว่าคิวงานอ่ะมันเยอะเนาะก็แบบเออแบบนี่ทักข้อความไปไดเรกไปก็ยังคิดเลยนะเฮ้ยชมพูจะตอบหรือเปล่าเออแต่ทุกคนจะบอกว่าชมพูน่ารักมากนะคะไม่ผิดหวังอะที่แบบทุกคนตามชมพูอะ
ตอบช้าปะ ตอบช้าปะ ไม่ผิดหวังว่าชมพูตอบช้า
คือเขา
บางคนชมพูก็อาจจะไม่ได้ตอบเลยขอโทษ แต่ว่าชมพู
เออ
เคยออกตัวไปแล้วว่าอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องโซเชียลนะแต่ก็พยายามอยู่แบบเรื่องการอัพ story อะไรอย่างเงี้ยก็โดยปกติอ่ะก่อนหน้านี้ถ้าแบบไม่ได้มาประกวดนางงามไม่เอาอะไรเลยสักอย่างเดียวไม่ไลฟ์สดไม่อัพ story เป็นคนไม่บ้า story ทั้งๆที่แบบว่าไปกับเพื่อนนะเพื่อนถ่ายรูปอาหารรูปนู่นนี่นั่นเราไม่เคยถ่ายเลยนะจนมาเป็นนางงามมันต้องเป็น เขาเรียกอะไรมันต้องทำให้คนอ่ะรู้จักเราเพื่อที่แบบเขาจะได้ติดตามผลงานของเราเราจะได้อยู่ในสายตาของคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นในการที่จะต้องอัปเดตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ถ้าจะให้เทียบกันกับเพื่อนนางงามนี่ก็ไม่สู้นะเพราะว่าอัพไม่ค่อยเก่งจริงๆอ่ะเว้นแต่ว่าวันไหนแบบว่าดีดขึ้นมาอ่ะวันนี้ตั้งใจจะอัพกันถี่ๆไปเลยจ้าก็จะเห็นกันได้ว่ามันจะถี่ๆเลย
เข้าใจ มันก็จะมาแบบล็อตเดียวกันแบบ ใกล้ๆกันอะไรอย่างงี้
แต่อีกวันหนึ่งถ้าขี้เกียจก็ bye bye หายเกลี้ยงไม่เหลือ
หายไปเลย หายไปเลย
อะไรอย่างนั้นถ้าวันไหนขยันก็จะทำ เป็นคนแปลกๆปะแต่ว่าจะพยายาม
อืม ไม่แปลกฉันก็เป็นคือเหมือนแบบเราก็มีโลกส่วนตัวของเราหมายถึงว่าความเคยชินอะเนาะมันก็แบบ
เมื่อก่อนนี้โลกส่วนตัวสูงมากเลยนะ
ไม่ได้ถ่ายอะไรบ่อย
เมื่อก่อนนี้โลกส่วนตัวสูงมากเลยนะนี่จะอยู่แค่แบบในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็คือ
อืม
ไม่รู้ดินี่ เป็นคนขี้เกรงใจคนแล้วก็
อืม
ในใจลึกๆค่อนข้างจะกลัวสังคมด้วยมั้งเป็นคนคิดมากอะถ้าสมมติว่ามีคนนึงอะพูดแรงๆใส่แต่ถ้าเขาทั้งๆที่เขาไม่ได้คิดอะไรนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนพูดแรงแล้วแบบ โอ้โหสารแหน่อะไรเงี้ยเอาแล้วไม่ได้สนิทกันด้วยเขาเกลียดกูปะวะเขาไม่ชอบกู
เออ คืออะไร
อุ้ยแล้วเราจะทำยังไงดีเป็นคนคิดมากอะไรแบบนี้หรือแบบจิจ๊ะมาก็เอาแล้วหรือแค่สายตาคิดไปก่อนแล้วเขาไม่ชอบเราแน่เลยเฮ้ยหรือว่าแบบเราต้องทำไงดีวะต้องระวังตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ไหมเออเข้าใจเลยเออแบบนี้สบายใจแล้วหมายถึงว่าเออรู้สึกว่าปลดล็อกว่าเออเพื่อนก็แบบ
ใจจ้ะ กันเอง
ยัง
เหมือนเดิม
เป็นแบบเดิม
เหมือนเดิมเขาก็ยังแบบเป็นเพื่อนพลอยเหมือนเดิม <laughs> เออดีใจที่เห็นว่าเออแบบกลับมา
แต่ปีเนี้ยฉันแบบว่ากลับมาแบบมี
สู้ๆนะ
story ด้วยแบบอันนี้ฝากแบบประชาสัมพันธ์ได้เนาะแบบฝากในแฟนคลับชม
ทุกคนค่ะ ดูแพรพลอยค่ะตั้งใจฟังนะคะว่าเขาจะพูดว่าอะไร
มากคือเหมือนแบบว่าพอเราแบบประกวดมาหลายๆปีอะเนาะนี่ก็ประกวดมาหลายปีมากคือปีเนี้ยฉันอยากกลับมาด้วยแบบ story เว้ยจริงๆชมพูอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะแพรพลอยเคยเป็น panic เคยได้ยินปะ panic กับซึมเศร้า
อืม
อืม panic มันจะเป็นอาการที่แบบว่าหายใจแบบหายใจไม่ออกเหมือนคนจะขาดอากาศหายใจอะเธอคือฉันน่ะเป็นพวกเนี้ยมาตั้งแต่แบบ20อะแล้วตอนนี้27 ใช่ปะมันก็หายแล้วนั่นแหละแต่ปีเนี้ยฉันก็เลยแบบว่าอยากใช้แบบ
อืม อืม
สื่อตรงเนี้ยเพราะมิสแกรนด์มันก็บูมมาตั้งแต่ปีเธอเนาะฉันเลยแบบอยากมาด้วยแบบ story ตรงนี้ด้วยคือถ้าฉันอะได้มงสระบุรีใช่ไหมฉันตั้งโครงการเนี้ยขึ้นมาเว้ยเป็นแบบ mental health แบบว่าช่วยเหลือแบบ
อืมคนที่
ในคนที่ป่วยใช่หรือว่ามีอาการแบบนี้แล้วแบบรับมือไม่ได้หรือว่า
อืม
ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงคนรอบข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้คนมันเป็นเยอะมากเธอเอาจริงๆแล้วเนี่ยเคยเป็นแล้วผ่านมาแล้วมันยากมากเลยนะแบบคนที่จะมาแบบใช้ชีวิตในสังคมแบบ
อืม อืม อืม
ปัจจุบันได้อะมันก็รู้สึกว่าเออใช่หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆใช่
เข้าใจดีนะ นี่เชื่อว่ามีหลายคนนะที่เป็น ที่แบบมีอาการแต่ว่าแบบว่าไม่
อืม
ได้แสดง
ใช่ค่ะ
ว่าบอกใคร
ใช่ เราก็เลยแบบว่าเอออยากจะมาแบบเป็นตัวอย่างให้เขาแบบมีกำลังใจว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่เป็นอยู่หรือว่าคนที่มีภาวะอะค่ะมันสามารถหาได้
เอาอีกแล้ว อ่ะเอาขอโทษ
<laughs> มีสาระโอเคเปลี่ยน หมดสาระแล้วประมาณนี้อยากแบบ
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้จะขัดพลอยพลอยเล่าเลย
แชร์ให้เพื่อนฟัง อืมอืม
ขอโทษ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้
ก็แบบแชร์ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยอืมว่าเรากลับมาด้วยตอน
เมื่อกี้นี่แอบเหล่
เหลคิว
แอบเหล่แอบเหล่คอมเมนต์
อะไรคอมเมนต์
แฟนคลับเวียดนามมาตามฉันอีกแล้ว
อ่านได้ จริงเหรอน่ารักเนาะ
น่ารัก
สวัสดีภาษาเวียดนามนี่คืออะไรนะชินซินจ่าวอะ
ซินเจ้าซินเจ้า
ซินซินจ่าวซิน
ซินเจ้าเวียดนามอย่างเงี้ยแต่อันนี้เขาฟังรู้เรื่องนะเขาฟังไทยรู้เรื่อง
ซินจ่าวเวียดนาม เออใช่ไหม
ใช่น้องบอกว่าแฟนคลับเวียดนามให้มาตาม
แต่เขาเข้าด้อมเราไม่ได้ถูกไหม เขาเข้าด้อมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีซิมของไทยใช่ไหมเธอ
อะไรอย่างนั้น อืม
อืม
ไลฟ์บ่อยไหมถ้าไลฟ์บ่อยก็เดี๋ยวแวะเข้ามาดู
เขาบอกว่าโปรเจกต์ดีมากค่ะ
มา
ได้เธอ
เป็นกำลังใจ
ฉันก็แบบพยายามไลฟ์บ่อยๆนะคะก็คือ อยากฝึกพูดด้วยอยากอะไรด้วยอะเธอแล้วก็อยากให้มีคนติดตามมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะเหมือนเป็นเหมือนชมพูเลยคือไม่ให้ความสำคัญกับโซเชียลอะเธอ
อืมใช่
คือเหมือนแบบ เวลาไปเที่ยวอ่ะก็รู้สึกแบบเฮ้ยฉันอยากจะเที่ยวอ่ะอยากจะแบบเออเดินเล่นแบบสบายใจอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะอยากจะแบบมี
อืม
moment กับตรงนั้นอะไรเงี้ยเป็นปะ
อืม เป็น
อืมใช่ก็เลยแบบไม่ค่อยแบบ สนใจโซเชียล อืม
นี่คือชมพูตัวจริงนะคะแพรพลอยเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อะไรของมัน ไปไหนอ่ะชมพูไปไหนอะคะ ไปเข้าห้องน้ำเหรอ สภาพนี้น่าจะไปเข้าห้องน้ำแน่เลยอะ เอ้า งงเลยต้องทำตัวยังไงอะ แล้วคนอยู่1,300อ่ะ ปกติไลฟ์มีคนดูอยู่ประมาณ7 คนค่ะ7 คน10 คน สวัสดีค่ะ คุยกับพอพอได้นะคะ ชื่อแพรพลอยนะคะทุกคน ลงสระบุรีอำเภอแก่งคอยค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว save ไลฟ์ด้วยนะพี่แพรพลอย
ไปฉี่มา
ไป คนในไลฟ์ เขาทายถูกไหมเนี่ยเขาบอกไปฉี่แน่สภาพเนี้ยวิ่งแบบเนี้ย
รู้ดีรู้ดีกันจริงๆเลย
ขำอ่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยแฟนคลับเธอบอกว่า สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วก็เดี๋ยวไปเชียร์นะ ขอบคุณนะ
ไปเข้าห้องน้ำค่ะนั่งสั่นมานานแล้ว
อ๋อคือนั่งสั่นอยู่
อย่านะ
แล้วคือด้วยความตั้งใจฟังเพื่อนอ่ะเนาะก็ต้องอดทนไว้
นั่ง รู้ดีกันนะรู้ดีกันจริงๆ
เครียดอะ
กระเด็นอีก
เบอร์โทรเวียดนามเข้าไม่ได้อ๋อเขาบอก อุ้ยตื่นเต้นเนาะ เธอ เธอแล้วเล่าประสบการณ์แบบว่าตอนที่เธอไลฟ์ใช่ไหมแรกๆคนมันก็จะน้อยใช่ปะแล้วพอไลฟ์แล้วคนมันแบบเริ่มเยอะตอนไหนอะ แบบ หมายถึงว่าคนพุ่งอะ
อืม
คือตอนที่ได้ตำแหน่งแล้วปะ
ใช่
หรือว่าตั้งแต่ก่อน
เพราะว่าช่วงประกวดนี่ไม่ไลฟ์นี่ไม่ได้ไลฟ์เลย ไม่เลย
เอาเหรอ
TikTok ไม่เคยเล่นไม่เคย เล่นอะอัพแต่นานๆทีแล้วก็ไม่เคยไลฟ์ TikTok เลย มา
อืม
ไลฟ์ตอนใกล้ๆช่วง ใกล้ๆที่จะถึงวัน final แล้วแหละ ลองเล่นดู วันนั้นใครก็ไม่รู้เข้ามาแกล้ง เข้ามาแบบว่าอะลองเล่นแต่งหน้าไหมนี่ก็ไปเล่นกับฝ้ายนาเพชรบูรณ์ก็แต่งหน้าบอกว่าต้องโบกรองพื้นอ่ะ15ปั๊ม30ปั๊มอะไรเงี้ย สนุกสนานมันละนั่งขำกันเรียบร้อยแล้วมั้งเราก็เล่นไปขำๆเหมือนกันไงวันนั้นอะ
อืม
ทาลิปปัดแก้มกลายเป็นตัวตลกเลยแล้วก็ไปล้างหน้า เครื่องสำอางที่ใช้ก็ไม่ได้ใช้ของตัวเองด้วยแอบใช้ของเพื่อน
ก็ แค่คนอื่น
ใช้ของคนอื่นไปห้องคนอื่นด้วย
โอ้ แต่หลังจาก prelim ก็คือมีคนเข้ามาดูเยอะขึ้นเนาะใช่ปะเพราะว่า performance เธอดีมากอะเธอเอาจริงๆแบบชุดว่ายน้ำเอยเลย
ไม่รู้ตัว ว่าขึ้นเมื่อไหร่เพราะเป็นคนไม่ค่อยได้ไลฟ์ไง
อื
แต่หลังประกวดอะไลฟ์บ่อยขึ้นจะไลฟ์
ม
TikTok ไลฟ์ก็คือเหมือนกับแบบว่ามันอยู่อีกโลกนึงอะ มันเหมือนเราเหมือนเป็นแบบ
อืม
เรียกว่าชีวิตใหม่มันจะเกินไปไหมก็ได้เหมือนเพื่อความเข้าใจง่ายเนาะมันน่าจะก็เป็นเหมือนชีวิตใหม่อะที่แบบว่า เราอยู่ในจุดที่มีคนเห็นเราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็ยัง จะเรียกว่าคงคอนเซ็ปต์ไม่ได้เพราะว่าตอนประกวดนี่ keep look มาตลอดต้องแบบ เป็นคนที่เป๊ะเป็นคนที่สวยเป็นคนที่แบบ มันต้อง keep อะ ตลอดแต่พอหลังจากประกวดเสร็จอะเราเริ่มรู้สึกว่า เราเป็นตัวของตัวเองอะมันดีกว่า เราก็จะใช้ชีวิตได้แบบว่าตามที่เราอยากจะทำ
อืม
เพราะเรารู้อยู่แล้วแหละว่า มันไม่เกินอะไรที่แบบมันไม่ได้น่าเกลียดอะถ้าเกิดเราจะเป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวเองเนาะแต่ว่าพี่ณวัฒน์เขาก็เขาใจดีมากเขาคือเขาเปลี่ยนแนวอะเนาะเธอเพราะว่าเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องแบบเรียบร้อยแบบจ๋าหรืออะไรขนาดนั้นอะ
ไม่จำเป็นต้องมาเป๊ะกันตลอดเวลา
คือแบบให้ เออใช่ใช่มันก็เลยดู relax เนาะ
ใช่
อืม
ปีนี้ก็คือแบบสบายใจมากเลยอยู่ในจุดที่แบบตอนนี้แบบมีความสุขมากๆอยู่แบบท่ามกลางคนที่แบบเขาก็รักเราอ่ะแล้วเราก็รักเขานี่ไงชาวด้อมนั่งดูอยู่รักนะจ๊ะตัวเอง
พูดแบบ อืม อืม หาจำนางดู
<laughs> ไม่เขินจังเลยอ่ะเกาปาก
ใช่เพราะว่าเธองานเยอะมาก
อะไรนะ
ชอบปะ เธองานเยอะมากแต่เธอแบบดูแบบ enjoy แบบ chill อะไรอย่างเงี้ย
นอนน้อยก็สู้นอนมากก็สู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เหมือนไปทำงานเหมือนไปเที่ยวอ่ะเธอ
มีจันหงอย
<laughs> พวกเธออ่ะ
ใช่ก็รีแลกซ์สบาย
อืม นี่ final เธอมา
อ๋อใช่ใช่เหมือนคนรู้จักมากขึ้นจากคลิปเลอด้วย วันนั้นเลอเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรกินน้ำร้านภูเคียงอ่ะมันใส่โซดาเยอะใช่ป่ะแล้วก็อ่านเข้าไปแล้ว ด้วยความที่มันเป็นโซดาลมมันก็ตีขึ้นมาแล้วจังหวะเลอออกมาเราก็ไม่คิดว่าเสียงจะดังและเราไม่คิดว่ามันจะเข้าไปในกล้องที่มารีกำลังไลฟ์ แล้วอีมารีก็คือ
เออคุณละ
อุ๊ย แล้วมารีก็เลยก็คือแบบ อีชมพูอย่างเงี้ยคืออะไรอะไร
เออ
เป็นอะไรกัน
แกฉันคุ้นแล้วฉันคุ้นแล้วที่มันเลอออกมาเออดังๆอย่างเงี้ยแล้วอีมัน
เออ
<laughs> แบบว่าตะโกนออกมาว่าแบบ
นั่นแหละโวยวายเลยมันโวยวายคนแรกเลย
ชมพู
คือแบบโวยวายยิ่งใหญ่ อะไรแบบนั้น นั่นแหละ ก็ประมาณนี้มันก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ
เขาบอกแพรพลอยมานะ ออกกล้องชาลอตกล้องชาลอตใช่ไหม กล้องชาลอต
เดี๋ยวต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวจะต้องไปแล้วนะเพราะว่า
ได้เธอฉันก็จะไปละเพราะนี่ไลฟ์มา10 นาทีนานมาก
โอเคพักผ่อนเพราะว่านี่ก็จะรีบพักผ่อนเหมือนกันเดี๋ยวตี 3จะตื่นไปแต่งหน้า
แล้วนี่ต้องไปอาบน้ำอีกแล้วเนี่ยใช่ไหมเช็ดหน้าทำอะไรอีก
อาบ อาบจ้า
เฮ้ย ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณนะเธอไว้เราเจอกันวัน final
ต้องอาบจ้า ได้นะ อย่าหายกมือไหว้ตีนะ
โอ้ยค่ะไม่ไหว้คนในด้อมไอ้ยไหว้คนในคอมในนี้ไม่ได้ไหว้เธอ
อ่ะโอเคโอเคสบายใจนี่ตกใจมากเลยขอบคุณนะเธออย่างเงี้ยขอบคุณนะเธอนี่ก็ตกใจไง ไว้เดี๋ยวแบบมาจอยกันใหม่คิดถึงคิดถึงเหมือนเดิมรักเหมือนเดิมนะบ๊ายบาย
ขอบคุณนะบ๊ายบายฝันดีครับทุกคนฝันดีเธอรีบนอนนะ
ฝันดีนะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ
รีบนอนนะเธอตื่นเช้า
โอเคบายบายกดได้เลยเหรอ
โอเค บ๊อบบุยฉันเดี๋ยวฉันกดออก